ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์นิโรธวัฒน์นะคะ ชินปัญชนะนะคะ ก็จะมาให้ความรู้กับเรานะคะ เกี่ยวกับ เรื่องลายมือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายมือที่สามารถที่จะบ่งบอก จริงๆแล้วลายมือเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้หลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานนะคะ คู่ครองต่างๆนะคะ รวมทั้งสิ่งที่สามารถที่จะบอกได้นะคะ แล้วก็หลายคนนี่อาจจะไม่รู้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายมือที่สามารถที่จะบอกได้ถึง โรคที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำให้นะคะว่าสามารถที่จะดูได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าแต่ละโรคเนี่ยมันมันมันขึ้น ขึ้นอยู่บนตรงจุดไหนบนฝ่ามือเราบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือว่าตัวอุบัติเหตุที่มันทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมือนะคะ ที่อาจารย์เขาเก็บสะสมมานะคะ แล้วก็รวบรวมมาไว้นะคะ ในทำเป็น Pocket Book นะคะ ขนาด เอ ห้า นะคะ ก็มีวางจำหน่ายไว้นะคะ ที่อาจจะเป็นบน Facebook บนเว็บเพจนะคะ แล้วตอนนี้อาจารย์ก็เอามาลงใน Shopee ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อกันได้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ให้กับทุกท่านได้ลองศึกษาดูนะคะ อันนี้ เอ่ออันนี้ก็จะเป็น capture มาจากในหนังสือเลยนะคะ อันนี้ในในภาพนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ช่วยอธิบายเลยค่ะ
ก็ภาพมือที่เห็นชัดนี่ตรงเส้นสมองที่มีวงกลมเนี่ยเป็นเส้นที่ชำรุดเห็นเส้นชำรุดไหมเป็นรูปเกาะเลย
ตรงนี้นะคะ เป็นรูปเกาะใหญ่เลย สองเกาะด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่าตรงนี้
อ่าเกาะเล็กเกาะหนึ่ง
เกาะเล็กเกาะหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่บน
เกาะเล็กที่มีเส้นอุบัติเหตุตัดชน บ่งถึงว่าสมองลื่นล้มได้กระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุครับ
อันนี้ ค่ะอันนี้ก็
กระเทือน
สามารถ
ก็ทำให้
ดู
สมองพิการความจำเสื่อม เห็นชัดเลยฮะเส้นอุบัติเหตุก็คือเส้นตัดจากอังคารในวิ่งไปชนเส้นสมองเลย ชนตรงจุดที่มีเกาะด้วยเห็นความอัศจรรย์ของลายมือไหมฮะ
ตัวนี้เลย อันนี้ก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพมือ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไหมคะว่าแบบว่ามันเอ่อจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องวัดอายุไปแล้วครับ
ต้องวัดอายุนะคะ
ไปวัดที่มือขวาก็ได้
อ๋อค่ะก็คือ
มันก็มันจะมีบอกอยู่ วัดตรงอายุปีที่
ต้องดูของ
สอนไปเกี่ยวกับลูกศิษย์ก็ได้ ส่วนใหญ่
นี่ก็
เส้นอุบัติเหตุต้นๆอย่างเนี้ยมันช่วงอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยเจออย่างคนเนี่ยสิบแปด สิบเก้าเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าขึ้นมามันนี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่จะต้องเจออุบัติเหตุช้าเร็วอยู่ที่การวัดเส้นของเราว่ามันจะพลาดไหม
อืมค่ะโอเคนะคะ อันนี้อีกภาพมือหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเส้นอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ อันนี้ที่เขียนไว้ว่ามีเส้นกากบาทด้วยนะคะรอดตายได้นะคะแล้วก็มีเส้นอุบัติเหตุวิ่งวิ่งชนนะคะ อันนี้วิ่งวิ่งชนเส้นชีวิตใช่ไหมคะ
นะเส้นชีวิตใช่ฮะถูกชน แล้วก็มัน ยาวยาวมาตรงปลายเส้นสมองจุดนี้อีกใช่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับมี
ใช่
มีเกาะด้วยนิดนึงถ้ามองแบบว่าเนี่ยนะคะใช่ไหมคะอันนี้
ชนจนเส้นสมองชำรุดจะว่าง่ายๆนะแต่เนื่องจากเขามีมิติคอร์สกากบาทตัวนี้
ตรงนี้นะคะ
ก็ทำให้มันคุ้มครองได้ลดความรุนแรงลง เครื่องกากบาทมิติคอร์สตัวนี้ถือว่าอัศจรรย์มาก เหมือนกับคนใส่พระคุ้มครองรอดว่าง่ายๆคนเนี่ยรอดมีอุบัติเหตุแล้วรอดเพราะกากบาทตัวนี้ครับฝรั่งเขาเรียก sixth sense อะไรนี้
อืม ก็คือไม่เป็นไรมาก อืมค่ะ โอเคนะคะ ภาพถัดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะที่ เขาบอกว่าเป็นเส้นสมองที่บางมาก หมายความว่าไงคะเส้นบางมาก
เส้นมันเกือบจะไม่ต่อกันนะที่ว่าบางนี่มันจะหลุดออกจากกัน
หายไปเลย
แล้วเส้นที่หายไปก็บ่งถึงระบบประสาทมันขาดติดต่อกันไม่ได้เหมือนสายไฟเนี่ยมันขาดไปอย่างเนี้ยมันก็กลายเป็น
อื ม
ระบบประสาทการสั่งงาน
อ๋ออันนี้เขาบอกว่า
สั่งไม่ได้ก็คนนี้เป็นอัมพาต
อืม ค่ะเป็นอัมพาตนะคะเป็น โอเค อันนี้ก็อีกเส้น เหมือนมือเดียวกันหรือเปล่าคะ
อันนี้คนละคนครับอันนี้เป็นมือของ
คนละคนแล้วนะ
นางเอกรัตนาพรสมัยห้าสิบปีก่อนโน้น
ค่ะ
เส้นสมองเขาเป็นเกาะ คนนี้เรียกว่าเส้นเลือดในสมองแตก
อ๋อเส้นเลือดแตก
นะฮะ เส้นเลือดแตกพอดีจังหวะนั้นพอดีเขา
อืม
ไหลออกมาจาก ไอ้กระอักเลือด ออกมาเนี่ยมันจะไอ้ที่แตกค้างอยู่ในสมองมันก็เลยหลุดออกมา แต่ก็ยังเป็นอัมพาตอยู่แต่เหตุที่เขาหายนี่ เนื่องจากว่าเขา ไปบอกลาหลวงปู่ทวด ที่สร้างพระเครื่องหาย เล่มนี้สุดยอดเลยครับ เขาหายได้ยังไงก็ไปไปซื้ออ่านดูแล้วกัน
ค่ะก็จะมีเขียนเขียนบอกไว้
หายได้ใน เวลา เวลา ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองครับ
อืมอันนี้มือคนเดียวกันใช่ไหมคะ
อีกนี่คนละคนครับ
อ๋อนี่เส้นเหมือนเส้นต่อกัน
เส้นขาดฮะเส้นขาด
เส้นขาดอ๋อ
เส้นสมองขาดเนื่องจากมีเส้นอุบัติเหตุไปตัดมันตัดจนขาดชนจนขาดแต่ว่าง่ายๆนะ
สิบ อืมค่ะ
เพราะเส้นสมองเป็นระบบการสั่งงานของคนเราเมื่อมันขาดไฟเหมือนกับสายไฟแหละครับพอมันขาดแล้วมันก็เดินต่อไปไปทางไม่ได้ก็เลยเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
จุดนี้นะเรื่องการค้นคว้าอัมพาตที่ผมค้นนี่เนื่องจากว่า
อันนี้ก็
คุณแม่ที่บ้านเนี่ยเป็นอัมพาตในเมื่อเราเป็นหมอดูเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไปเที่ยวดูคนที่เป็นอัมพาต ดูอยู่ประมาณปีกว่าเนี่ยจึงพิสูจน์ออกมาได้ว่าคนที่เป็นอัมพาตก็คือเส้นสมองขาดแหละครับอย่างคนนี้มันขาดแล้วก็ไม่หายถ้าขาดแบบนี้ไม่หาย
อืมค่ะอันนี้ก็ขาด ขาดขาดไปเลยไม่ต่อกันเลยอื
ชนขาดเหมือนกัน ครับไม่ต่อกันเลย
ม ค่ะ
อัศจรรย์ครับเรื่องลายมือนี่อัศจรรย์มาก
อันนี้คืออะไรคะอ๋ออันนี้ก็คืออัมพาตเหมือนกัน
ในคอมนี่มองไม่เห็นครับ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่อันนี้มัน
อันนี้ไม่ใช่
อ่าเป็นวงกลมฮะวงกลม ที่ที่ที่เนินอาทิตย์นี่ที่ลูกศรชี้เนี่ยเป็นวงกลมสีเขียวขึ้นมาเลย
เป็นวงกลมเป็นเส้นเลือด โอ้นี่หมายความว่าไงคะอันเป็นเส้นเลือดเต็มไปหมดเลยบนฝ่ามือ
ครับบางทีไอ้เส้นเลือดที่เป็นเครื่องหมายชนิดหนึ่งนะเพราะมันยังต่อกันเป็นเส้นไม่ได้มันก็ขึ้นมาให้เห็นว่าเป็นเส้นวงสีเขียวเส้นโลหิตจะว่าง่ายๆพอมันขึ้นกลมๆอย่างนี้ขึ้นมาที่เนินอาทิตย์ก็เสียหายเรื่องรักเรื่องเงินทองละครับ
อ๋อ อืม อ๋อ ไม่ใช่มือไม่ใช่ฝ่ามือบางใช่ไหมคะไม่ใช่ อันนี้คือ
ฝ่ามือบางมันจึงเห็นชัด ก็ความอัศจรรย์ของลายมือเนี่ยมันพยายามจะขึ้นมาเป็นเครื่องหมายให้เรารู้
แต่อันนี้เขาบอกว่าเส้นนี้ก็ลุกเดินไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นตั้งแต่บั้นเอวลงไปก็คือด้านล่างขยับไม่ได้ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นเส้น โอ้ลูกเกาะใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้อุบัติเหตุ นี่เขาเขียนว่าเป็นอุบัติเหตุ เกาะนี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ลูกเกาะ เป็นอุบัติเหตุ
เป็นอุบัติเหตุครับ ชนจนเส้นอะไรกะโหลกร้าวว่าง่ายๆสลบ คนนี้สลบไปเป็นเดือน
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน รถชน มีเส้นอังคาร อังคารในวิ่งมาชนนะคะอันนี้
ใช้อังคารในเป็นเกาะด้วยแล้ววิ่งมาชนแบบนี้รุนแรงมากครับ
อ๋อ ถ้าเป็นเกาะวิ่งชนนี่คือยิ่งรุนแรงเหรอคะ
ครับเกาะนี่รุนแรงมาก เหมือนกับแรงชนเป็นเกาะนี่เหมือนกับสิบล้อชนรถเก๋งยังไงอย่างนั้น
อันนี้เป็น โอ้โห มือ มือนี่แบบ เส้นหนา เส้นค่อนข้างหนานะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นหมายเลขหนึ่งตรงนี้เป็นเส้นที่ เกิดจากการฉายแสง หมายเลขสองตัวนี้ก็จะเป็นเส้นเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดเหรอคะ แล้วก็เส้นมันก็จางๆ
ครับก็เห็น เส้นสมองเป็นวงกลมจุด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 เป็นไข่ปลาขึ้นที่เส้นสมองเลย เนี่ยความอัศจรรย์ของลายมือ
อันนี้ก็เป็นมือเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้น เขาบอกเป็นไขมันในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็โรคหัวใจ อันนี้เป็นโรคหัวใจ
ลายมือมันเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก เคยถามผู้รู้ ระดับพระอรหันต์นะที่มีอะไรหรืออภิญญา ถามว่าว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ก็บอกท่านบอกว่ากรรมที่แสดงออกทางลายมือเพราะศาสนาพุทธของเรานี่ เรื่องกรรมเรื่องบุญนี่เป็นเรื่องใหญ่ กรรมที่แสดงออกทางลายมือผมได้ฟังอันนี้แล้วก็โอ้โห ภูมิใจ ที่มาศึกษาวิชานี้ คือมันจับต้องได้พิสูจน์ได้ ไม่ใช่เป็นตัวเลขบวกลบคูณหาร
ถัดไปอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเขียนว่าเป็นกระดูกพรุนนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงนะคะ กระดูกกระดูกพรุน
เส้นชีวิตครับเขาชำรุดครับ
อืมค่ะ
จะอยู่ที่มือขวามั้ง
อันนี้จะมีสองด้าน อันนี้มือ อันนี้มือซ้าย อันนี้มือขวา อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
มือขวาจะเห็นชัดนะ เพราะเส้นชำรุดที่มือขวาเป็นรูปเกาะด้วยแล้วก็บาง
อ๋อนี่เป็นรูปเกาะ
มะเร็งกระดูกละครับคนนี้
อืม อืม ค่ะ เป็นมะเร็งกระดูกนะคะ
พอล้มไปก็กระดูกหัก มะเร็งกระดูกกับกระดูกบางกระดูกเปราะละครับ
อืม ค่ะ มันก็มีอธิบายอยู่ค่ะ
พอตกไปเอามือเอามือเอามือเท้าลงไปมันก็หักแล้ว อันนี้เป็นเครื่องหมายมะเร็งครับ
อันนี้มะเร็งนะคะ
เป็นเม็ดปลาปลาเนี่ยเครื่องหมายมะเร็ง อยู่ในวงกลมเนี่ยดูให้ดีนะเนี่ยเครื่องหมายมะเร็ง
ค่ะเป็นสีขาวๆ อืมค่ะ
ครับ ไม่ใช่เป็นไอ้ อะไรโรคผิวหนังนะเป็นเม็ดเนื้อแต่ผมเรียกว่ามันตาปลา มะเร็ง
เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เป็นมะเร็ง นี่คนละคนกันนะคะ นี่คือมะเร็งเต้านมนะคะ อันนี้คือมะเร็ง
อ่ามือมือมือ
มะเร็งมดลูก
ภาพซ้ายนี่มะเร็งเต้านมเพราะมันอยู่ข้างบน
ค่ะ
ส่วนข้างล่างนี่มะเร็งมดลูกมันอยู่เนินจันทร์เนินจันทร์บ่งถึงช่วงท้องอันนี้ชัดเจน
นั่นจะ เปลี่ยนเลยนะคะอันนี้ค่อนข้างชัดเจน
มะเร็งด้วยแล้วมันรูปเกาะอยู่ที่เนินจันทร์
อืม ค่ะ
อันนี้ร้อยทั้งร้อยแล้วเรียกว่าใครมีนี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เป็นนี่เป็นไปไม่ได้ครับ
โอเคนะคะ วันนี้ก็ อาจารย์ได้อธิบายมาค่อนข้างหลายภาพด้วยกันนะคะ แต่มันเป็นแค่เศษเสี้ยวนิดเดียวนะคะ ของในหนังสือลายมือนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นอ่านโลกด้วยลายมือนะคะ ก็ ขนาด Pocket Book นะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าหน้านะคะ นี่ก็สามารถที่จะหาซื้อ มาเป็นเขาเรียกอะไรมาเป็นศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะมาเป็นเขาเรียกอะไรเก็บไว้นะคะเป็นที่ระลึกได้นะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมได้ในนี้อาจารย์ก็เขียนอธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะแต่วันนี้ก็มาพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะว่ามีโรคอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะอย่างนั้นวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาอธิบายนะคะเล็กๆน้อยๆให้เรา
ยินดีครับยินดีครับ
นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะแล้วก็วันหลังเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาอธิบายให้เพิ่มเติมอีกนะคะจริงๆแล้วอาจารย์ก็จะมีหนังสือหลายเล่มเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะการเงินการลงทุนตรงนี้สามารถที่จะดูได้บนด้วยลายมือหมดเลยนะคะแล้วก็มีหนังสือหลายเล่มที่อาจารย์ออกมานะคะแล้วก็ถ้าใครอยากพยากรณ์ส่วนตัวก็สามารถติดต่อผ่าน ทางลิงก์มาได้นะคะไม่ว่าจะเป็น benjateller ดอท คอม นะคะหรือทางเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะทาง ไลน์ ก็มีนะคะโอเคค่ะอย่างนั้นวันนี้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับ